สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ผมมาที่ ฝั่งพิบูลสงครามครับ ฝั่งนนท์นะฮะก็มาที่ซอยพิบูลสงคราม 11 ครับตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับเช่นเคยครับผมพามาร้านก๋วยเตี๋ยวถ่ายไปแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วมั้งผมว่าใช่ไหม ก็ ร้านไม่ได้มีร้านอร่อยร้านเดียวนะฮะแล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่เพื่อนสมาชิกแนะนำเข้ามานะฮะ ผมก็เลยต้องมาครับตามมาชิมเขาบอกว่าเขามาพบเขาโดยบังเอิญในซอย พิบูลสงคราม 11 แล้วก็เขาก็ inbox มานะ บอกว่าพี่ตูนต้องมาโดนร้านนี้ต้องมาโดนให้ได้ครับเขาจะไม่บอกรสชาติให้ผมมาโดนเองแล้วเมื่อเช้าผมก็มาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยผมจะมาอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อเช้าได้แอบสอบถามแม่ค้าว่า <laughs> ขอไปเสียงเราเลยครับแอบสอบถามแม่ค้าว่าพวกเนื้อเปื่อยหมูเปื่อยเนี่ยมันจะเปื่อยประมาณกี่โมงเขาก็ว่าประมาณ 10:30 11 โมงประมาณนี้ ผมก็เลยมาช่วงเวลานี้แหละครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 10:30ครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันครับ ตามไปดูครับผม อ่ะนี่แหละครับถึงแล้วร้านนี้นี่คุณหยกก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก นี่ผมได้มาแล้วต้องบอกก่อนครับทางแม่ค้าไม่สะดวกเข้ากล้องครับเพราะว่าเมื่อคืนเพลียๆกันครับเพราะว่าที่ร้านนี้ออกอีเวนต์หลายงานมากครับจากที่สอบถามเมื่อกี้นะแล้วก็ <laughs> ออกจะเพลียๆกันหน่อยครับก็เลยไม่สะดวกเข้ากล้องเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังตรงนี้อันนี้คือเป็นหมูน้ำตกอันนี้ผมสั่งเป็นคั่วตับลูกชิ้นนะนี่คุณดูคั่วตับอันนี้คือ40 บาทครับ ราคาไม่แพงโดนๆเลยขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่แนะนำมานะครับแหมบอกพี่ตูนต้องมาโดนจะไม่บอกรสชาติแหมอุบไว้ของอร่อยนะ อันนี้ผมมาลองแล้วเมื่อเช้านี่อร่อยจริงๆครับแล้วเดี๋ยวผมจะสั่งเป็น บะหมี่ เนื้อน้ำตกนะเพราะว่าเนื้อเปื่อยเนี่ยผมสอบถามเมื่อเช้าแล้วนะแม่ค้าแอบสอบถามแม่ค้าเมื่อเช้าว่า เราพร้อมกี่โมงยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวผมให้ดูน้ำถ้วยนี้ก่อนว่าข้นๆเลยคุณดูเลย นี่แล้วผมไม่ต้องปรุงนะเมื่อเช้าผมมาผมก็ไม่ต้องปรุง ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอีกทีครับที่แนะนำมานี่คุณดู สักคำหนึ่งก่อนเดี๋ยว จัดจ้านโดนใจครับเดี๋ยวไปสั่งเนื้อก่อนเสียงเคาะตกใจเลย ได้แล้วอันนี้เนื้ออันนี้ผมสั่งรวมเป็นทุกอย่างเท่าไหร่ไหมคะอันนี้
55ค่ะ
55 บาทนี่คุณดูเฮ้ยไม่น้อยแล้วเขาไม่ได้ใช้ถ้วยขาไก่คุณดูเปรียบเทียบมือผมเห็นไหมกับถ้วย นี่ถ้วยเบิ่มเลยคุณดูนี่แม่ค้าถือแป๊บหนึ่งอันนี้ให้แม่ค้าถือแล้วดูคุณดูมือผมเนี่ยกับถ้วยเป็นไง นี่ถ้วยจะเท่าหน้าผมเลยนะ <laughs> ขอบคุณนะแม่ค้าครับเดี๋ยวผมไล่ต่อเองแม่ค้าเขาจะเพลียๆกันครับเขาไปออกอีเวนต์ออกบูธกันนะ แล้วก็ตอนนี้ เรามาต่อกันตรงนี้ดีกว่านี่โอ้โห เฮ้ยผมบอกเลยนะ55 บาทนี่แบบคุ้มๆเลยนะ คือจริงๆแล้วถ้วยอาจจะหลอกตานะแต่ดู <laughs> ถ้าคุณดูถ้วยดิโอ้โหมันเลิกเลยเห็นไหม ใหญ่มากเดี๋ยวไม่เสียเวลา อุ้ยชุบเกะกะกันไปหน่อยตัวผมทำให้ยุ่งยากทั้งนั้นอ่ะนี่ อันนั้นหมู นี่ สีเดียวกันเลยนะ อันนี้หมูนะ <laughs> ไม่ใช่เนื้ออันนี้หมูอันนี้เป็นเนื้อครับ รสชาติเข้มข้นเหมือนกันจัดจ้านโดนใจครับ สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ของเขาไม่ได้เปรี้ยวจ๋านะโอ้ยขออภัยแผนมั่ว ของเขาไม่ได้เปรี้ยวจ๋านะแบบผมว่า มันลงตัว อร่อยขออภัยที่เสียงดังไปหน่อยครับกินเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูในถ้วยว่ามีอะไรบ้างนะแป๊บหนึ่ง น้ำต้มใบเตยนี่หอมมากครับเนี่ยทางร้านไม่ได้ขายน้ำอัดลมใช่ไหมครับ
ไม่ได้ขายค่ะเรามีแต่บริการน้ำฟรีเนี่ยค่ะน้ำแข็งเราก็ฟรีเราไม่ได้คิดตังค์ค่ะ
เห็นไหมไม่คิดตังค์ครับฟรีหมดเลยแล้วผมบอกเลยนะเนี่ยหอมมากครับหอมหอมหอม อ่ะทีนี้เรามาดู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับนี่เป็นสูตรแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วผมบอกเลยนะเนื้อเมื่อเช้านี้ผมก็สั่งเนื้อไปเพราะผมเป็นสายเนื้อนะนี่คุณดู เนื้อเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะหมักแล้วมันจะนุ่มครับ นุ่มๆหอมๆเลยนะ ตับก็ได้ประมาณนี้ครับนี่จะมีที่ได้ก็คือเป็นพวก เนื้อเปื่อยนี่ นะแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็เดี๋ยว สบายนางครับ โดยประมาณนะ เดี๋ยวโอเคกีกล้องไม่โฟกัสครับ แล้วก็พวกตับครับผม เนื้อสด ตับสบายนางแล้วก็พวกเนื้อเปื่อยครับประมาณนี้ลูกชิ้น ผมว่าเนี่ยสั่งมาถึงเนี่ยสั่งทุกอย่าง55 บาทเนี่ยผมว่าคุ้มยังไงก็คุ้มแถมอร่อยด้วยขอบคุณเพื่อนสมาชิกอีกทีครับที่แนะนำมาฮะ ขอตับก่อนแล้วกัน นุ่มๆครับหวานๆไม่ขมถูกใจใส่เนื้อละทีเนี้ย น้ำข้นโดนใจครับ นี่เดี๋ยวแล้วก็มาดูที่ นี่หมูตุ๋นครับ โดนใจครับนี่ อันนี้แค่40 บาทนะ นี่คือถ้วยธรรมดานะครับเนี่ยถ้าเกิดพิเศษจะถ้วยใหญ่กว่านี้อีก นี่ ผมสั่งเป็นเนื้อเปื่อยเขาจะเป็นอะไรคั่วตับมา เฮ้ยแล้วแบบ40 บาทแต่คุณดูเดี๋ยวคุณได้คั่วตับมาแบบโอ้โห เต็มถ้วยอ่ะ แม่ค้าถ้าเกิดว่าเราสั่งเนื้อทุกอย่างไอ้หมูทุกอย่างอ่ะได้ไหม
ได้ค่ะ
เท่าไหร่หมูทุกอย่าง
ทุกอย่างก็50 บาท
50 บาทหมูทุกอย่างนี่
ทุกอย่างนะคะมีหมูตุ๋นมีลูกชิ้นมีอะไรให้ ทุกอย่างครบสูตรหมูอะค่ะ
มีครบสูตรหมูนั่นแหละคุณก็มาลองกันเองละกันผมว่าแค่นี้ผมอยู่เลยนะ ผมว่าแค่นี้โอเคละสำหรับผมอ่ะ2 ถ้วยเนี่ย
อะไรนะคะ มีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
หอมอร่อย ผมแนะนำเลยนะ ต้องมาโดนครับไม่โดนกับตัวไม่รู้หรอกต้องมาโดนอยากกินอยากโดนตามผมมาที่ ซอยอะไรไหมครับพิบูลสงคราม
11ค่ะ
11ครับ เข้ามาในซอยตามที่คุณเห็นตะกี้เนี่ยที่ผมเปิดคลิปเข้ามา
สุดซอยแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงค่ะ
ใช่เข้ามาสุดซอยแล้วเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
ใช่
คุณก็จะเห็นป้ายร้านเลย ชื่อร้านว่าอะไรนะครับแม่ค้า
ป่าคุณหยกค่ะ
ร้านคุณหยก
ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณหยก
ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณหยก อร่อยโดนใจไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวผมเล่นเนื้อก่อน นี่เปลี่ยนมุมกล้องดีกว่าไหมแล้วก็ลืมบอกไปอย่างนะที่นี่เขามีบริการแก๊ปกับแพนด้าด้วยนะ ลองไปหาดูแล้วกันครับ นี่เนื้อเปื่อยเป็นไงคุณ นุ่มๆ อร่อยมากอร่อยอร่อย เนี่ยแล้วผมไม่ต้องปรุงจริงๆรสชาติลงตัวเลย โดนมาก อันนี้อะไร เนื้อสด แต่เขาหมักแล้วนะมันจะไม่เหนียวครับมันจะนุ่ม นุ่มจริงๆ อ่ะเดี๋ยวผมหยุดเนื้อไว้ก่อนแล้วซัดหมูต่อเลย2ถ้วยจะหมดไหมวะเนี่ย แล้วโอ้โหดูเนี่ยให้มาไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ เห็นไหม นี่คั่วตับนะ นุ่มๆเปื่อยๆเลย ไม่มาผมถือว่าพลาดอ่ะพี่บุญสงคราม11นี่เอง ผมจะสอบถามแม่ค้าหน่อยครับว่าเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด10 โมงค่ะ
ของกิน10 โมงเช้า
ค่ะ
ถึงกี่โมงครับเนี่ย
ถึง ประมาณ6 โมงเย็นนะคะ
6 โมงเย็น
ค่ะ
หยุดวันไหนบ้างครับ
หยุดเฉพาะวันจันทร์ค่ะ
หยุดเฉพาะทุกๆวันจันทร์ว่าง่ายๆมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
083
083
636
636
2829
2829ครับผมขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วนะคุณก็ดูแล้วกันแล้วก็โทรมาสอบถามกันก่อนถ้ามาไม่ถูกก็ย้อนกลับไปดูตรงหัวคลิปไม่มีอะไรครับแม่ค้าขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไอ้นั้นป้ายหน้าร้านไปก็ได้
ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องถ่ายรูปหน้าร้านด้วยแม่ค้าไม่ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าร้านไปแทน <laughs> เอ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบ๊ายบายครับ <coughs> เดี๋ยวผมก็จะนั่งเก็บของผมไปเรื่อยๆยังเหลืออีกเยอะเลย คุ้มๆอ่ะ ไม่มาผมถือว่าพลาด